บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อกะใจอ่อนล้า ถือไมค์เปื้อนหยดน้ำตา ไฟส่องหน้าก้าวขึ้นเวที บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อกะใจบ่ดี ไคแน่แต่มี FC
สวัสดี FC พ่อแม่พี่น้อง น้องอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่เคารพรักทุกท่านนะครับผม ศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับผม ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะ ความคืบหน้าของบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ตอนนี้ช่างนะครับ หลายชุดแฮงครับ มีแต่มืออาชีพผู้เชี่ยวชาญแต่ละด้านของศรีสะเกษสร้างบ้านครับ บ่ว่าจะเป็นทีมงานที่เรียบร้อยไปแล้วนะ พวกโครงสร้างหลักของบ้านเลยนะครับผม พวกเสาออกเสาเข็มโครงสร้างบ้านต่างๆ หรือว่าพวกมุงหลังคาก็เรียบร้อยไปแล้ว แต่ก่อนก็เป็นช่างฉาบเรียบร้อยแล้ว ก็มาเป็นช่างไฟ เพิ่นวางท่อระบบนะ เตรียมใช้ไฟเรียบร้อยแล้ว ต่อมาก็จะเป็นช่างบัวนะ รอบๆ บ้านต่างๆ นะ 2-3 มื้อเมื่อกี้เพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ที่นี่ก็จะมาเป็นของนะ มีชุดเดียวครับมาครับ 2-3 มื้อมาแล้วครับ ช่วงนี้ครับผมก็อาจจะใช้เวลานานแน่นะครับ เป็นช่างฝ้าครับผม ขึ้นโครงแล้วนะครับ มีสี่ลายด้วยกันนะครับผม บ้านอีหล่าน้อย โอ้ ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างแฮงๆ ครับ ตอนนี้เพิ่นก็ไปออกรายการทีวีต่างๆ อยู่ในภาคกลางนะครับผม หลายช่องพวกซุบซิบดารงดาราก็เอาไปออกเรียบร้อยแล้วครับ ผมไปดูในช่องครับ ซุบซิบดาราเพิ่นนะครับ แล้วโอ้ เห็นอีหล่าน้อยงามๆ นะครับ เนี่ยยิ่งกว่านางงามบนฟ้านะครับผม แล้วก็บ้านอลังการงานสร้างคู่กันบักหลังบักใหญ่เลยครับผม เป็นภาพนะ มุมสูงอย่างสวยงามเลยครับ อยู่ในท่ามกลางธรรมชาติของทุ่งนาเฮา เขียวขจีครับ สวยงามแฮงอีหลีครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวใกล้สิได้เบิ่งของจริงแล้วครับ อีกบ่นานดอกนะครับ ด้านในนะครับ ช่างฝ้าเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่นะครับ ทำมานะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 2 ที่ 3 แล้วครับผมนะครับ เพราะว่าบ้านมันหลังใหญ่นะครับ อาจจะใช้หลายมื้อแน่เด้อครับพี่น้องเด้อนะครับ ห้องโถงก็ขนาดใหญ่แฮงครับ นอนได้เป็นร้อยๆ คนเลยแหละครับผม <laughs> นอนได้สบายหลายคนเลยครับผมนะครับ มีฝ้าหลุมนะครับ ในห้องรับแขกก็สิมีสวยงามแน่ ตกแต่งแน่นะครับ ในครัวนี่เฮาก็สิมีการยิงนะครับ ยิงแผ่นติดฝามีสองชั้นนะครับ เพราะว่ามันมีท่อระบายน้ำนำนะครับ จากห้องน้ำข้างบน ก็จะมีสองชั้นด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็กำลังมีการยิงซีลายอยู่ครับ ไอ้ยิงซีลายนี่ คือข้อดีมันก็มีหลายอย่างนะครับผม ก็คือว่าข้อดีมันนี่คือมันเป็นน้ำหนักเบานะครับผม น้ำหนักเบาแล้วก็การติดตั้งนี่เรียบร้อยนะ สวยงามนะครับ เป็นที่นิยมกันแฮงนะครับผม นะฮะ ข้อดีของซีลายนะครับ เป็นโครงคร่าวฝ้าเพดานฉาบเรียบ อันนี้เขาก็เฮ็ดมาจากเหล็กกล้านะครับผม เคลือบสังกะสี มีความแข็งแรงทนทานอีหลีเลยครับ ที่สำคัญคือบ่ขึ้นสนิมนำครับผม ใช้นะยึดติดกับแผ่นฝ้ายิปซัมนี่ได้อย่างเนียบเนียบเลยครับ ได้อย่างเนียบเลย เรียบร้อยนะ เรียบเนียน สวยงามทันสมัยแฮงครับผม ก็นิยมกันแฮงครับในปัจจุบันนี้ มีน้ำหนักเบาด้วยครับผม กันสนิมได้สบายเลยครับผม แล้วก็ช่างชุดนี้เพิ่นก็มีการนะฮะ เป็นคนละชุด เชี่ยวชาญคนละด้านนะครับ เพิ่นก็มีช่างยิงสกรูยึดแน่นให้ เพื่อที่จะให้แผ่นยิปซัมต่างๆนะครับ ให้มีความคงทนถาวร ก็มีการขึ้นโครงแล้วก็จะมีการยิงสกรูนะครับ มีการซีลฉาบขัดต่างๆนะครับ ฉาบฝ้าเพดาน ฉาบเรียบ ขัดทาสีนะครับ มีการปัวร่องรอยนะครับ ให้เนียบให้เนียนเลยครับ เรียบกริบเลยก็ว่าได้นะครับผม บ่ให้มีร่องรอยเลย ฝ้านะครับ พอยิงเสร็จแล้วก็จะมีการปิดร่องรอยต่างๆนะครับ มีการฉาบฝ้าเพดาน ฉาบเรียบ ขัดทาสี ให้เรียบกริบเลยก็ว่าได้นะครับผม ช่างเพิ่นเชี่ยวชาญแต่ละด้าน มาโฮมมาตุ้มมาร่วมกันแหมครับผม เป็นทีมงานของศรีสะเกษสร้างบ้าน สุดยอดอีหลีเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ส่วนด้านบนตอนนี้ก็ยังขึ้นบ่ทันได้นะครับผม เพราะว่าเพิ่นมีการนะฮะ เริ่มฉาบข้างบนแล้วครับผมนะ เฮ็ดข้างบนมาเพื่อข้างล่างมันจะได้สะอาดสะอ้านนะครับ ถ้าเฮาเฮ็ดข้างล่างก่อนก็เหมือนเฮากวาดบ้านแล้วครับผม ถ้าเฮามีหยากไย่หลาย เฮาจะไปกวาดบ้านก่อนไปเฮ็ดหยากไย่ก็บ่ไหวแล้วครับ ข้างล่างก็ต้องสกปรกอีก ก็ต้องเฮ็ดใหม่อีก ก็ต้องทำข้างบนให้เรียบร้อยก่อน ค่อยๆไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ ด้านบนก็มีการเริ่มฉาบแล้วครับผมนะฮะ หน้าที่มันแตกต่างกัน เป็นทีมงานเวิร์กอีหลีครับ แต่ละคนแต่ละด้านเชี่ยวชาญ มาโฮมมาตุ้มมารวมกันนี่สุดยอดอีหลีครับ ทีมงานของศรีสะเกษสร้างบ้านครับพี่น้องเอ้ยนะครับ ผมถามเพิ่นว่า เอ้ย เฮียช้างอะ คนติดต่อมาหลายๆเด้อ เป็นหยังนะ รีโนเวทบ้านแหน่ ปรับปรุงบ้าน ตกแต่งบ้าน ให้มันสวยงามเหมือนแบบใหม่ได้บ่ เพิ่นปฏิเสธเลยครับ คือเพิ่นบอกว่าเฮ็ดงานตรงนี้แล้วมันก็หลายอยู่แล้วครับพี่น้องเอ้ยนะครับ ที่สำคัญคือมันเป็นทีมงานนี่ที่เพิ่นสามารถที่รับได้แต่ละปี มันหมุนเวียนกันไปได้แค่นี้นะครับ ถ้าเกิดว่าสิเฮ็ดเพิ่มเติมมันก็ต้องหาช่างหาอะไรเพิ่มอีกหลายนะครับ ส่ำนี้เพิ่นก็ตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบนะครับ สุดยอดอีหลีในหลักการบริหารเพิ่นนี่ เพิ่นคือเฮ็ดได้เก่งอีหลีครับ พ่อใหญ่ช้างนี่ครับผม คือสรุปแล้วเพิ่นไม่รีโนเวทบ้านนะครับผม เพิ่นสร้างใหม่อย่างเดียวครับผม สร้างใหม่อย่างเดียวนะครับ วัดกันใจต่อใจแหละครับ พูดกันเข้าถึงเข้าใจเข้าง่าย แล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ตกลงปลงใจกันไปนะครับ ดูแลกันไป สุดยอดของเพิ่นอีหลีในบริหารจัดการนะครับผม เริ่มสิงามขึ้นเรื่อยๆ งามอีหลีเด้อครับผม งามอีหลีอีหลอก <laughs> งามอีหลีกระดอกกระเดื่อ เขาเอิ้นว่า <laughs> ภาษาบ้านผมว่างามกระดอกกระเดื่อ อีหลีอีดอก งามกระดอกกระเดื่อเด้เนาะ เพิ่นว่า <laughs> ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่คอยติดตามรับชมช่องสมปองมีเดีย ศรีสะเกษสร้างบ้าน แล้วก็ช่องนายชาแนลนะครับ แล้วก็ FC ของน้องอุ๋งอิ๋งทุกท่านนะครับ ที่ให้ความรักความเมตตาเข้ามารับชมกัน ให้กำลังใจนะครับ ตอนนี้เริ่มจะมีกำลังใจในการทำงานขึ้นมากแล้วนะครับ ทำมา 3-4 ปีก็ไปเรื่อยๆครับผม ก็ได้ความรู้จาก FC นะครับ คอยให้คอมเมนต์ ก็พยายามปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นเรื่อยๆ นะครับเด้อ ต้องขอบคุณ FC ที่ให้คำแนะนำอย่างดีเลยครับผม แล้วก็ทุกท่านก็ถือว่ามีบุญได้มาเจอกันครับ เป็นกัลยาณมิตร พลังบวกด้วยกัน ก็ช่วยกันหนุนเสริมเติมแต่งให้น้องอุ๋งอิ๋งเรามีแต่ความสุขความเจริญ หายป่วยแล้วครับ ไปร้องเพลงแล้วสบายแล้ว ตอนนี้ก็สบายใจนำเพิ่นนำนะครับ ให้มีแต่ความสุขความเจริญทุกท่านนะครับ ให้ร่ำให้รวยทุกคนเลยครับ บ๊ายบายนะครับ คลิปนี้ขอลาก่อนครับ สวัสดีครับ